สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็กลับมาอยู่กับการประกอบโปเกมอนนะ กล่องนี้แล้วก็จะหมดแล้วนะ อีกกล่องหนึ่งไม่ค่อยอยากต่ออยากเก็บไว้เป็นก็ <laughs> แบบไว้มีที่เยอะๆแล้วค่อยประกอบอีกทีนะ ตัวนี้ก็คือ Yveltal นะ ซึ่งเคยประกอบไซส์มินิไปแล้วนะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะประกอบไซส์มาตรฐานนะ ซึ่งไซส์มาตรฐานเนี่ยงานเท่าที่ตัดเนี่ยดูดีกว่าอันนั้นเยอะนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีส่วนไหนที่เป็นสติกเกอร์งี่เง่าให้เราแปะอีกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ตึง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  ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วตามฟอร์มนะ ไม่สติกเกอร์นะ แล้วก็คู่มือ <laughs> ควงได้ไม่สะใจเลยรอบนี้ทำไมนะ ก็ มันก็ดูแบ่งสีงานดีกว่าไอตัวเล็กอะนะ เดี๋ยวตัวเล็กลงมาให้ดู คิดถึงกันหรือเปล่าตัวเล็กเนี่ยตัวแค่นี้ เอาไว้ตรงไหนเดียมันมัน <laughs> มันไม่ค่อยมีที่อ่ะเออ อย่างนี้แล้วกันนะ โอ้ยหลุดกรอบนี่นะ อ่ะนายยืนตรงนี้ไปโอเคอยู่ในกรอบละ เขาให้เราประกอบส่วน ปากก่อนมั้งนะน่าจะเป็นปากใช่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  แล้วชิ้นปากนี่ยังต้องแปะสีแดงอีกเหรอ อะไรของมันเนี่ย <laughs> ได้อยากให้เราแปะก็แปะ หรือว่ามันเป็นแดงคนละเฉด มันก็เป็นสีแดงคนละเฉดนะให้แปะแค่เนี้ยนะ นึกว่าหายนะสีมันซ้อนกัน โอเคยังอยู่ก็ประกอบ เข้าไป ปึ๊บ นี่ได้เอื้อล่วง ได้ ปากด้านล่างมาแล้วนะ ตรงตรงหน้ามันเนี่ยเราต้องประกอบชิ้นที่เป็นคอเข้าด้วยกันก่อนนะ อย่างงี้ปึ๊บ แล้วเราก็ติดสติกเกอร์มันนะ อันนี้ ไม่แยกสีมาให้ ในส่วนของใบหน้านี่ก็แอบยากอยู่นะก็คือมันต้องไปติดสติกเกอร์มาแล้วก็ค่อยเอามาประกอบกันอย่างเงี้ยนะก็ยังไงวะเดี๋ยว <laughs> ก็คือเอาหน้าฝั่งนี้ก่อนประกอบเข้าตรงนี้อึ๊บ ชิง <laughs> แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ให้ตรงเนี้ยมันมันเส้นมันต่อกันนะนี่สติกเกอร์มันจะต่อกันอย่างนี้นะ แล้วเราก็ประกอบ หัวเข้าไปอย่างนี้ โอเค สติกเกอร์นี้ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนพื้นผิวแบบ ไม่ได้โค้งจนน่าเกลียดอะก็โอเค อย่างนี้ได้ ให้แปะสติกเกอร์ในปากด้วยเหรอ <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมขยันให้แปะในปากจัง อ่ะ มา ให้แปะก็แปะ เรียบร้อย <laughs> ส่วนหัวนี่ก็แอบซับซ้อนนิดหนึ่งในเรื่องของสติกเกอร์นะ เสร็จแล้วเราก็ติดชิ้นตรงหน้านี้เข้าไปนะ นี่ มันก็จะมีสีขึ้นมานะ อย่างเงี้ย ไหนวะ มันยังไม่เข้าร่อง อึ๊บ อ่า เข้าร่องแล้ว โอเค มันไปล็อกสติกเกอร์ให้ด้วยนะ โอเค ดีมาก แล้วเราก็ติดเขาให้มัน เนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ผิดฝั่ง ไม่น่าว่าดูไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่ อึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อยครับ ข้างในมันมีเป็นรูนะ แล้วมันก็ให้เราติดสติกเกอร์ปิดทับรู แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ ไม่ต้องติดหรอก เออ อย่างนี้ดีกว่า ติดไปก็เท่านั้นน่ะ เดี๋ยวมันก็หลุด เสร็จแล้วคราวนี้น่าจะประกอบหางมันก่อนนะเนี่ย ก็คือใช้สีดำ สองชิ้น อย่างนี้เหรอ ใช่ชิ้นนี้ป่ะเนี่ย ใช่แหละ ไม่ใช่ <laughs> มันมีชิ้นที่คล้ายๆกันอยู่นะ อ๋อ หาก่อน ชิ้นนี้นะ โอเค ชิ้นนี้ประกอบได้พอดี อุ้ย เข้าไปสิ โอเค อันนี้เป็นหางนะ แล้วก็ติดชิ้นสีแดงเข้าไป ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ โอเค มันก็จะเป็นหางที่ขยับได้นะ แล้วหางมันมีลายนะ แต่ลายเนี่ยต้องแปะสติกเกอร์เอา อนุโลมให้นะ เพราะว่าพื้นผิวมันเรียบนะ สติกเกอร์ก็พอดีมากนะ โอเคนะ อันนี้ไม่แย่หรอก มันเป็นพื้นผิวเรียบอะ มันทำเป็นแยกชิ้นมาให้ก็จะยิ่งดี แต่ว่าก็อย่างนี้ก็ถือโอเค เสร็จแล้วก็ต่อขึ้นมาอีกนะ ชิ้นส่วนที่เป็นหางอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ชิ้นสีแดงอีกชิ้นหนึ่ง มันก็จะขยับได้มากกว่าไอตัว size mini เยอะนะ นี่ อย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ติดสติกเกอร์นะ นี่เรียบร้อยครับ เป็นอย่างนี้นะ ตัวเล็กนี่ <laughs> ได้แค่หางยังไม่ได้เลย <laughs> เสร็จแล้วเจ้ามือซ้ายกับมือขวาเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะ แต่ก็ไม่ไม่คล้ายซะทีเดียวนะ เหมือนแบบมันมันมีฝั่งของมันอยู่ ยังไงก็ไม่ประกอบผิดหรอกนะ ข้อดีก็คือแยกสีมาให้เรียบร้อย แต่ก็ต้องแปะสติกเกอร์นิดนึงนะ เฮ้ย สวย อันนี้ชอบ ถูกใจ สงสัยต้องซื้อไอ้ที่หนีบสติกเกอร์นะ จะได้ช่วยให้เราแปะได้ง่ายขึ้นนะเนาะ ไอ้แหนบอะ <laughs> แหนบที่แบบหัวมันเล็กๆอะ ไม่เข้า ติดติดเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวขยับใหม่ดีๆ อึ๊บอึ๊บ ต้องขยับขึ้นหน้าหน่อย อึ๊บ แล้วก็เอาลงร่องไปให้ได้ โอเค เรียบร้อย แปะสติกเกอร์ก่อนนะ อันนี้สติกเกอร์ยาวเหยียดเลย <laughs> แปะพลาดทีนี่งานงอก ถึงกับขาดเลยทีเดียว อันนี้ก็คืออย่างนี้นะ ปิ้ง เรียบร้อย แปะยากเหมือนกันนะ เสร็จแล้วสองข้าง แล้วก็ประกอบเข้ากับลำตัวนะ อย่างนี้ อย่างนี้ อึ๊บ โอเค อุ้ย สวยงามอยู่นะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคอนะ ให้มันขยับได้ ใส่เข้าไป แล้วก็ติดแผ่นหลัง อุ้ย เกือบ เกือบไป เกือบไป <laughs> เกือบลืมติดหางเข้าไป โอ้โห ไม่ได้เลยนะ ถ้ามันแน่นด้วยอันนี้ อุ๊ย เกือบไปละ <laughs> นี่นี่นี่ เกือบไปแล้วครับ นี่ติดหางแล้ว <laughs> ไม่ติดหางเข้าไปนี่แกะไม่ออกเลยมั้งนั่น อ่ะ ติดหลังเข้าไป เรียบร้อย โอเค อุ้ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้ว สวยงามเลยนะเนี่ย เจ๋งว่ะ ชอบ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  อันนี้ดีกว่าตัว size mini เยอะเลยนะ <laughs> ตัว size mini นี่ เศร้าใจซะเหลือเกิน เสร็จแล้วเราก็แปะสติกเกอร์สีเทาให้มันนะ อันนี้ ไม่แยกชิ้นก็โอเคนะ มัน ไม่ได้ยากมาก แล้วมันเรียบไง สำคัญคือพื้นผิวมันต้องเรียบ เราถึงจะแปะสติกเกอร์ได้ดี นี่ไง โอเคอยู่นะ แต่แปะไม่ค่อยตรง <laughs> สติกเกอร์ตรงหลังนี่คือสวยเลยนะ โอเคนะ เมื่อเทียบกับของตัวเล็ก ตัวเล็กมันก็ไม่แย่นะ ตัวเล็กก็แบบเดียวกัน เออ แจ๋วว่ะนี้ โอ้โห ตรงเท้านี่รู้สึกว่าจะเป็นสติกเกอร์วัดใจอีกแล้วนะ น่าจะไม่ได้แปะหรือว่า <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ ก็ในส่วนของเท้านะ มันแยกสีเทามาให้อย่างนี้นะ จริงๆมันน่าจะแยกสีเทาในส่วนที่เป็นเล็บมาให้มากกว่านะ แต่มันดันแยกเป็นสีเทามาทั้งเล็บทั้งเท้า แล้วมันให้เราแปะสติกเกอร์รอบเนี้ย แล้วก็แปะใต้อุ้งเท้าเพื่อให้มันเป็นสีแดงก็ <laughs> ไม่เอานะ ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันนะ อันนี้สติกเกอร์ โดนหักคะแนนอีกแล้ว <laughs> สติกเกอร์น่าเกลียดอ่ะ เออ ก็ต้องปล่อยเท้าเป็นอย่างนี้ไปนะ อุ๊ย ลืมแปะสติกเกอร์ตรงท้อง คืออย่างไอ้สติกเกอร์ตรงแขนตรงท้องตรงอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยโอเคนะ เพราะว่าพื้นผิวมันเรียบไง แต่จะให้มาแปะตรง รอบเท้าเหรอ บ้าแล้ว <laughs> ไม่สร้างสรรค์เลยอ่ะ เออ เสร็จแล้วก็สุดท้ายแล้วนะ อันนี้ก็คือ แผงคอของมัน นี่เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ติดแผงคอเข้าไป นี่ ปิ๊ง <laughs> อะไรวะ ทำไม ทำไมมันต้องมีแผงคออย่างงี้วะ หันคอลงมา แล้วก็ ใส่ไว้ ฮึบ เรียบร้อย นี่ยกคอได้นิดนึง <laughs> แผงคอก็ จริงๆแผงคอ ถ้ามันขยับไปกับคอได้นี่เท่มากเลยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่สรุปคอมันขยับได้อย่างนี้นะ อึ๊บ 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 ใช่ไหม แล้วก็หัวขยับได้อีกนิดนึง อย่างงี้ นี่ขยับให้มันตรงกัน ขึ้นมาอย่างงี้ แฮะ เออ ใช้ได้ว่ะตัวนี้ ชอบชอบชอบ ต้องทำตัวโค้งๆหน่อย นี่ ในเกมก็ท่านี้ป่ะ แล้วตัวนี้มันก็จะขาดไม่ได้เลยนะ มันต้องมีฐาน <laughs> ไม่งั้นยืนไม่ได้ ยังไงวะ ขยับขาก่อน ฮึบ เอาขาขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้ เหมือนจะพุ่งไปจับเหยื่อนะ แล้วก็นั่งลงมาอย่างนี้ ฮะ เฮ้ย ล้ม <laughs> ไม่สามารถตั้งไว้ได้ ทำไงดีวะ ตัวที่ตั้งไม่ได้ทำไงเนี่ย อ๋อ คือถ้าจะตั้งได้เนี่ย มันจะต้องเอียงมากๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งได้ ตั้งได้ มา มันสอนวิธีโพสต์อยู่ คือถ้าจะตั้งได้เนี่ย ท่านี้ต้องเอียงหลังนี้เลย ฮะ ประมาณนี้นะ แล้วก็อาจจะงงๆหน่อยอย่างงี้ ชิง โอเค แต่ว่าถ้าเราไม่อยากได้ท่านี้ เราอยากได้ท่าแบบบินกระโจนเหมือนในภาพนี้ก็ได้นะ เราก็ต้องกลับด้านมันนะ แล้วก็ทำท่าบินถลามา บินถลาไงวะ มันติดคออ่ะ อือ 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 มันเอาแผงคอออกไงวะ ขยับ หัว หัวก็หลุดปะโท เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ๋อ เราติดเขากลับด้านเหรอ <laughs> ขอโทษ มันต้องเอาเข่าไปด้านหลังนี้ โอ้โห เรา เราผิดไปแล้วนาย แต่มันดันเสียบเข้าไปได้ไง โอเค เอาใหม่ <laughs> ให้อภัยเรานะ อ๋อ คือถ้าเราอยากจะ อยากจะให้มันเชิดหน้าได้ เราต้องดึงแผงคอออก อย่างงี้ โอเค แผงคอมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะ แต่เราก็จะเชิดหน้าได้ เราก็อ้าปากตามในแบบคู่มือนะ นี่ อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็จะวางมันได้ ยากเหลือเกินตัวนี้ เอาใจ คือหมายถึงเอาใจยากเหลือเกิน โอ้โห ท่าโพสอันนี้มันไม่ work อ่ะ ไงวะ มันจะหล่น <laughs> งอตัวแล้วกันนะ ปวดหลังหน่อย แต่ถ้างอตัวนี้ก็คือดันเข้ามานี่ แล้วก็ทำท่างุ้มตัวนี้แหละ มัน อุ๊ย ตกใจเหี้ย <laughs> ขอโทษ ขอโทษ ตกใจหมดเลย ก็ทำท่างุ้มตัวอย่างนี้ไปแล้วกันนะ มันไม่ใช่อะไรหรอก มันประหยัดพื้นที่ แล้วก็ต้องเอียงหลังหน่อย โอเค มันจะได้ไม่ล้มนะ โอเค ท่าเดียวกันกับตัวเล็กเลยนี่ไง <laughs> กางแขนเหมือนกัน อู้ โอเค แล้วก็วิธีการที่ให้มันอยู่บนฐานได้อย่างปลอดภัยที่สุดนะ ก็คือหนังสติ๊กครับ <laughs> รัดมันไปเลยนะ มันจะได้อยู่กับไอ้ฐานเนี่ย นี่ เท่านี้มันก็ไม่มีทางหล่นแล้ว เรียบร้อยครับ <laughs> เออเจ๋งเนาะอันนี้อันนี้ชอบนะ ถึงแม้มันจะยืนด้วยตัวเองไม่ได้นะ แต่รูปร่างรูปทรงสวยงามนะ แล้วก็ กางแขนได้สวยงามด้วย เออ โอเคอยู่นะ ใช้ได้เลย ถูกใจนะเนี่ยตัวนี้ โอเคเลย เจ้าตัวใหญ่นี่ก็ detail ดีมากเลยนะ ขยับได้เยอะสวยงามดี สติกเกอร์ก็โอเคนะ ตัวเล็กมัน <laughs> มันได้แค่นั้นแหละ เออ ก็แจ๋วนะ ถูกใจชอบ แผงคออะไรสวยงาม ขยับได้เยอะนะ เอาหนังสติ๊กรัดไว้นะ มันจะได้ไม่หล่น เยี่ยม แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อย